สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมก็จะพามากินตำรวมมิตรทะเล ก็จะมีปู ปูนี่เรียมใส่เป็นปูปูดิบเนาะ แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกก็ไข่เต็มท้องเลย เป็นบางตัว แล้วก็กุ้งลวก ผักผักผักกาดแล้วก็ผักกาดอะเรียมชอบพูดอยู่ตลอดเลย ผักผักแอมแล้วก็มีผักกาดสลัดแล้วก็แครอท วันนี้เราก็จะมาแบบ สวยๆนิดนึงเนาะ <laughs> สวยป่ะไม่รู้เนาะยังก็ไปตัดผมมาแล้วก็ทำสีผมแก่ไหมทุกคน ยังก็ไม่ชินกับหน้าเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่ค่อยพอใจหรอก เดี๋ยวตัดใหม่ มาจ้ะ มาแซ่บๆกับเรียมกันเลยจ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เรื่องความสวยไว้ที่หลัง แซ่บกันก่อน อือหือ แซ่บมาก ขอลองกุ้งก่อนเลย ปากแล้วเพิ่งจะหายวันมันจะจัดหนักจัดเต็มแล้วนะ ขอขะเถิบหน่อย อือหือ ใส่เด้งมากจากกุ้งเรียมอ่ะ มาเป็นลูกอะทุกคน ทุกคนคะมาเป็นลูกเลยเพราะว่า กินเป็นลูกมันอร่อย มันกรอบหอม ปูตัวใหญ่มาก มีแต่ของแซ่บๆจ้าวันเนี้ย นี่ปลาหมึก ไข่เต็มท้องเลยจ้าทุกคน เห็นปะ อืม อืม ดีจ้ะ ไข่ใสมากเลย น้ำปลาร้าเค็มนัวมาก ปลาหมึกอ่ะมันจะมีความแบบว่า หอมของมันมันคือปลาหมึกปลาหมึกอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้ละ ปลาหมึกกล้วยมั้ง ไม่รู้จำจำไม่ได้ ปลาหมึกนั่นแหละ อืม น้ำนึกอยากของแซ่บๆอ่ะ หิว งั้นบอกได้คำเดียวนะว่า ถ้าใครดูตอน ดึกๆนะหิวแน่ ออกไปไหนก็ไม่ได้ เคอร์ฟิวอีก มาม่าช่วยได้จ้ะ แซ่บจ้ะ อืม อืมลืมลืมบอกรสชาติเปรี้ยวแล้วก็หวานวันเนี้ย เปรี้ยวหวานนำหน้าเลย เผ็ดก็ไม่ต้องพูดถึง เผ็ดเหมือนเดิมจ้ะ ทุกคน <laughs> ผักกาดนะเราไม่เข้าใจเลยแบบผักกาดสลัดนะ มันแก่เกินหรือมันอ่อนเกิน มันจะมีความขมของมันนิดๆอะ แค่แบบไปรู้อะ คำละตัวเลยจ้า อากาศร้อนแบบนี้นะของแซ่บช่วยได้ <laughs> ช่วยได้ ของแซ่บ <laughs> ของแซ่บช่วยได้จ้ะ น้ำปลาร้าเข้าท้อง อร่อย เริ่มจะติดเรื่องเป่ามากเลยนะ ไม่เป็นไร แอมเคยแบบเหมือนมันมันกินชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะเนาะ แล้วก๋วยเตี๋ยวของเรากินจะต้องเป่าเนี่ยมันคือติดมากคือเป่า อร่อย หนวดน้อยน่ารักมากเลย พอดีคำ แซ่บ คำโตๆเลยจ้ะ สีเหมือนเค็มนะทุกคนแต่ว่าไม่เค็มหรอกน้ำปลาร้า นัว ไม่ไหวเผ็ด เรียมก็ อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ของเรียมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เรียมด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า